มีใครสงสัยกันบ้างว่าหมวก boonie มันเป็นมายังไงจ่าจะมาเล่าให้ฟังครับ ความเป็นมาของหมวก boonie นี่ก็ไม่แน่นอนนะครับ ว่ากันว่าตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยนะครับ ปี 1930 ช่วงนั้นเป็นเวลาของสงครามโลกครั้งที่2นะครับทหารอังกฤษและก็ทหารสหรัฐเนี่ยนะครับว่ากันว่านะครับว่ากันว่าได้นำเอาหมวกของชาวประมงที่เรียกว่า bucket เนี่ยแหละครับเอามาใช้ผ้าที่นำมาใช้ตัดเย็บก็ยังเป็นผ้าสักหลาดแล้วก็ผ้าขนสัตว์นะครับยังไม่ใช่ผ้า cotton อย่างทุกวันนี้นะครับต่อมาทหารสหรัฐนะครับเจ้าพ่อแห่งการดัดแปลงนะครับได้ทำการออกแบบและนำมาดัดแปลงออกแบบให้มีปีกที่กว้างขึ้นนะครับให้เหมาะกับการใช้งานในภูมิประเทศเขตร้อนนะครับในการกันแดดกันฝนระบายความชื้นได้ดี และที่ฮิตกันมากที่สุดก็คือในช่วงเวลาของสงครามเวียดนามเนี่ยแหละได้มีการนำหมวก boonie มาใช้กันอย่างแพร่หลายที่ให้มีปีกหมวกที่มีความกว้าง2 เซนถึง2นิ้วสามารถม้วนปีกหมวกขึ้นได้สวมได้2สไตล์นะครับง่ายต่อการพกพาม้วนเก็บไม่เสียทรงนะครับเนี่ยทำด้วยผ้าไนล่อนนะครับพันรอบศีรษะมาพร้อมกับฟังก์ชันที่สามารถเหน็บของบนช่องต่างๆได้นะครับ